อ๋อเจ้าเจ้า
สนุกไหมคะ
ของขึ้น
แม่
โอ้มีสไลเดอร์ด้วยนะเนี่ย ห้องนี้จ้าบจริงๆเลย
เจ้านี่ก็แสดงว่าพอๆกันแล้วกันนะ
พี่อ้ออยู่ไหนคะน้องเอื้อ
แรง
แต่อันนี้ประมาณ
ไปเลยค่ะ ลงไปเลยลูก เอา
น้องก็ลงมานี่
น้องลงมาเลย น้องไม่ต้องกลัวพี่
ลงมาลงมา
พี่พี่อุ่นรออยู่ข้างล่าง
แม่แม่จับให้หน่อย
มามา
อ่าแม่แม่จับให้หน่อย เออลงไปเลย ไม่ต้องกลัวลูกไป
อันนี้จับได้เนี่ย
ใช่ ลงไปเลย
มาค่อยๆถูลงมา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เฮ้ย
เจ้า
มีพี่มีบอกให้อยู่
พี่เราไปลงไปกัน เฮ้ย อย่าให้พ่อทำ เฮ้ย
อย่างนี้อย่างนี้ไง ใช่
เนี่ย
อย่างนี้อย่างนี้ไง
เดี๋ยวมันจะตกร่องนะระวังนะต้องขับค่อยขับไปบังคับ
อย่างนี้อย่างนี้ไง แต่ดูนี่มันมีไหม
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่กันนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ด้วยนะคะวันนี้เรากำลัง
แล้วเรากำลังขับรถกอล์ฟไปไหนกันคะเนี่ย
ไป ดูเพนกวิน
ไปดู เอาเพนกวินเหรอนึกจะลืมแล้ว
แล้วจะไปดูจะไปดูแมลงต่ออยู่ไหมคะ
ใช่ แม่
มีความสุขไหมคะ
ตอนนี้กำลังไปแมลงเหรอ
ยังค่ะแมลงไม่ได้อยู่ที่นี่
ผมแมลงอยู่ที่หนึ่งอยู่ที่แม่ริมมีไกลมากเลยพี่จะไปทันไหมในวันนี้ เฮ้ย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 
เอ้
เลี้ยวเลี้ยว
พา
ย
เลี้ยวเลี้ยว
ยายเบ้ยไปดูหนอนเนาะ
ไอ้บุญอยู่ไหนนะไอ้บุญอยู่นี่ไอ้บุญก็มา
เอาเบ้ยอยู่นี่ค่ะยิ้มหวานด้วยค่ะ
เขาเปิดแมสกันไปหมดแล้วเหรอ
อ๋อเราไม่มีคนแล้วเนี่ยตอนนี้ โอเค
เราอยู่ในรถ เสียวจัง
ได้แม่แม่จับให้หน่อยค่ะ
พี่จะดึงมันที่ลูกปลาแม่เขาถึง
ไอ้บวยไปช่วย
เอาไปอย่างไร
ปามาปามา
นี่ไงพี่เห็นไหม
โอ้ปลาหม่ำหม่ำอาหารอร่อยจังเลยเนี่ย
ต้องมือจ๋าก็จุ่มก่อนนี่ มือจ๋าจุ่มก่อนจับมือหนู เออไม่ได้ดูนะ
นี่ไงนี่ไง พอแล้วพอแล้วมันแม่หมดแล้ว ให้มันเลย ให้มันเลยดิ
คุณนี่ไอ้เรื่อง
เอามาทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอาไกลอีกนิดนึง โอ้โห อีกนิดเลย อ่านั่นไง
มันอิ่มแล้วหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
น้องก็น้องก็ลองลองข้ามมาได้ไหมคะ ลองฝึกข้ามมาได้ไหมคะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่เป็นไรไปถึงพื้นโอเคด้านหน้า เอาว่ากดอันล่างไม่ถูกกดอันบนก็ได้เออ โอเค โอบเอื้อโอบเอื้อเตี้ยวโอบเอื้อกดอันล่างสิลูก
รอลิฟต์มานะ
แหมข้างบนก็ได้
แล้วก็เอากระเป๋าด้วยนะคะ
อ่ะเข้าไปลากเข้าไปลากเข้าไป กดกดประตูไว้ เดี๋ยวอ่ะเข้าไปโอบเอื้อเข้าไปแม่เข้าไม่ได้ น้องน้องเอากระเป๋า ไม่กดกระดิ่งนะลูก
มีแต่อ้วนตัวเดียวเลยหรือเปล่า
แล้วไม่แบ่งตัว
ไม่ให้ตัวอื่น
แบ่งตัวอื่นด้วยแบ่งตัวอื่นด้วยครับพี่ ตรงนี้อีกสองตัวนะ
เอามีหลายอันนี้แม่เอาให้แม่เอาให้ไม่เป็นไรลูก ไม่ไม่ไม่ นะเก่งจังเลยเนาะ
ว้าวโมโม่
จะได้ของ จะได้กระทั่งของม้าแล้วลูกเนาะ
แบ่งกันแบ่งกันลูก
ไปให้ควายบ้างไหมคะ
แบ่งให้ควายบ้างไหมครับพี่
ควายกินว่ะ ถามไอ้คน
ไอ้เจ้า
<laughs> มันไปหมดละ
มา งั้นเดี๋ยวเรา
ชื่อมาทำเป็นทำไมอ่ะ
เริ่ม
เขาหาตอนแรกเขาว่ามันหาอะไรนะมันมีแม่เขามีขาย
อุ้ยมีลูกกระต่ายด้วยพี่อุ่นมาดูสิ พี่อุ่นเห็นลูกกระต่ายตัวเล็กๆไหมเนี่ยเนี่ยลูกมันน่ะ เนี่ยอยู่กับแม่มันน่ะเห็นไหมน่ะ
คือฟังฟังปุ๊บอะบอกว่าซื้อแบบเงินเจ๊แบบ เออตั้งแต่น้อยจนใหญ่อะ
ใครมีความสุขยิ้มหวานหน่อย พูดเอาแม้ตรงได้ตรงแต่เราเห็นแล้ว
เออสนุกไหม นี่ โอ้ลมเย็นมากเลยเนาะ น่าจะมีเสื่อมาปูนอนเนาะ
กูนอนสี่สิบห้านาทีไม่ได้พ่อ
<laughs> น้องเอื้อ น้องเอื้อน้องเอื้อดีใจไหมจะคุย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  โอ้ยยกขึ้นด้วย ยกขึ้นด้วย เอ
ง่วงมากนะ
อ
ตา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 
ไหนใครมีความสุขยิ้มหวานหน่อยค่ะใครมีความสุขบ้างยิ้มหวานหน่อย
แม่เราไปเล่นน้ำแล้วเว้ย
อ่ะอ่ะป่าป่าลง เยอะเหรอ
เอาเลยค่ะ
ไปไปไป
ว้าว
ขึ้นไปเองป่ะ
<laughs> เอาอีกไหมเอาอีกไหม สนุกไหมคะ ล่ะ
ที่ที่มันต่างกับที่บ้านเรายังไงหรอ
เออสนุกไหม
บ่อทรายนี้มันต่างกับที่บ้านยังไงหรอคะ
สนุกค่ะเหรอ
มันมีอะไรอะคะ
ทรายมันหยาบกว่าที่บ้านนะแม่ ที่บ้านละเอียดไป
ที่บ้านทรายไฮโซเกินไปอะแอลอะ
<laughs> แกะ อ่ะแกะได้เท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 ลงมาเลยลูก เทโอเคค่ะโอเคอันนี้อันนี้อันนี้เอาอันนี้ไปทิ้งขยะก่อนทิ้งขยะ
เออ
ทิ้งขยะนะ อ่าพี่อุ่นตอกเลย ตอกตอกสี่เหลี่ยมนี้ก็ได้ตอก
กลิ่นมันแย่จัง
ตอกใส่นี้ก็ได้
ทำไมกลิ่นมันแย่ขนาด
อ่า โอเคนะ โอเคสองฟองอันนั้นก็ตอกอีก นะตอกอีกนะ โอเค อ่าโอเคเทเลยลูกเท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 พอแล้วเทเลย
พ่อขอไปใช้มือก่อน
เทเลย
พ่อขอล้างมือหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อุ่นล้างล้างล้างของตะม่วงก็ได้ลูก
แล้วมือขอล้างมือหน่อยหนูมือเหม็นแน่
โอเค
ไข่คน
เอาเปิดให้ ชอบไหมคะ
ชอบมากเลย
อร่อยมากเลยนะกินเยอะนะไข่ห้าฟองเลยครับเนี่ย ไข่ห้าฟองเข้าข้าวหนึ่งทัพพีนะ อร่อยไหมคะพี่อุ่นเยี่ยม
ไข่ห้าฟองรวมกัน ห้าบวกห้าได้
เอาไม่ใช่เรามีสองฟองกับสามฟองเป็นกันรวมกันได้ห้า แล้วกินเยอะๆนะอร่อยนะ
ห้าบวกห้าได้สิบใช่ไหม
นี่ใช้ช้อนด้วยค่ะลูกใช้ช้อนนะ
พ่อ ห้าบวกห้าได้สิบ
ถูกถูกลูกแต่เมื่อกี้เรามีไข่อยู่สองฟองกับสามฟองไงมันรวมกันได้เท่าไหร่ครับ
สอง
สองกับสามเท่าไหร่
ถ้าสี่บวก
ไม่เดี๋ยวเมื่อกี้เรามีไข่สองฟองกับสามฟองรวมกันได้กี่ฟอง
ลงมาได้สอง
สองบวกสามอะ
สองบวก
เท่าไหร่คะ
หนึ่งสิบ
บวกได้ไหมนะ อร่อยนะ
สี่
สองกับสามรวมกันอะ
อ๋อสองบวก ห้า
ใช่แล้วได้ห้าฟอง อร่อยไหมคะ อร่อยเนาะ เออชอบกินไข่คนนะเนี่ยโอ้พี่อุ่นกินด้วยนะ
หนูก็ยุ่งอยู่อะ